สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม AFK Journey ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนมาจัดทีม Mono Wilder หรือว่าทีมที่มีแต่ตัวละครจากสังกัด Wilder เท่านั้น ซึ่งหากใครที่เป็นเมนสังกัดนี้อยู่แล้ว เราก็มาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the
โดยสำหรับคลิปจัดทีมในครั้งนี้จะเป็นการจัดทีมเพื่อใช้งานทั่วไปนะครับ อย่างเช่นการลง AFK Straight หรือว่าการเอาไปใช้ใน Open World แต่บางโหมดที่จะต้องใช้ตัวละครค่อนข้างเฉพาะทาง อย่างเช่นการเอาไปใช้สู้กับบอสในโหมด Dream Realm เนี่ยก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวละครตามความเหมาะสมด้วย อีกทั้งการจัดทีม Mono Wilder ในครั้งนี้ผมจะโฟกัสแค่ 2 ทีมเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือทีมกายภาพแล้วก็ทีมเวทนั่นเอง เรามาเริ่มกันที่ทีมกายภาพ โดยมีจุดศูนย์กลางเนี่ยเป็นตัว Main DPS อย่าง f o r a b e l ตัวละครนี้นะครับจะมีลักษณะการใช้งานที่ค่อนข้างแตกต่างจากตัวละครอื่นๆที่อยู่ในเกม นั่นก็คือมีความสามารถในการที่จะเรียกน้องๆนะครับออกมาช่วยทำการโจมตีได้สูงสุดเป็นจำนวนถึง 3 ตัวด้วยกัน ซึ่งน้องๆในแต่ละตัวนั้นก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปทำให้ f o r a b e l นั้นดูจะเป็นตัว All Rounder ที่มีความสามารถค่อนข้างครบครันพอสมควรเลยทีเดียว ทั้งนี้นะครับในเรื่องของการสร้างความเสียหายเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำได้ค่อนข้างดีครับ โดดเด่นไปที่เรื่องของการสร้างความเสียหายกายภาพเป็นหลัก อีกทั้งน้องๆที่ทำการเรียกออกมาเนี่ยบางตัวก็มีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยวจากระยะไกล บางตัวนะครับก็จะเน้นไปที่เรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างไปพร้อมๆกับการ Crowd Control นั่นเอง ซึ่งหากใครนะครับที่จะเน้นใช้ f o r a b l เป็นหลักเนี่ยตัวละครแรกที่เราจะเอามา combo ด้วยนะครับนั่นก็คือไลกาโดยสำหรับตัวละครนี้เนี่ยมีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง อีกทั้งด้วยความที่ Ultimate Skill เนี่ยมีระยะเวลาในการสร้างความเสียหายที่ค่อนข้างนาน จึงทำให้สามารถสร้างความเสียหายได้อย่างต่อเนื่อง แต่ที่สามารถเอามาใช้งานร่วมกันกับ f o r a b l ได้เป็นอย่างดี นั่นก็เป็นเพราะว่าไลกานั้นมีความสามารถในการซับทีมที่น่าสนใจครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความเร็วในการโจมตี การ boost พลังงานให้กับตัวละครที่อยู่ในทีม และไฮไลท์ที่สำคัญเลยจะอยู่ที่ตัว Passive Skill ครับ นั่นก็คือการลดพลังป้องกันกายภาพของศัตรูลง อย่างที่บอกครับว่า f o r a b e l เนี่ยก็จะเน้นสร้างความเสียหายกายภาพด้วย ดังนั้นพอศัตรูถูกลดพลังป้องกันกายภาพลง f o r a b e l เนี่ยก็จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่สามารถเอามาใช้งานร่วมกันได้เป็นอย่างดี แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมมากนัก นั่นก็คือคาฟาครับ ตัวละครนี้มีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของการ crowd control ศัตรูนะครับทั้งในส่วนของ Ultimate Skill แล้วก็ Active Skill ปกติ แต่ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือตัว Passive Skill นั้นมีความสามารถในการลดพลังป้องกันกายภาพของศัตรูเนี่ยลงได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นนะครับจึงสามารถเอามาใช้งานร่วมกันได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีเรื่องที่ต้องควรระวังไว้หน่อยนะครับ เพราะในช่วงกลางเกมเนี่ยศัตรูจะเริ่มมี damage ที่รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น หากเราไม่ได้ทำการอัปเกรดคาฟาไปในระดับที่สูงมากพอ ก็อาจจะถูกจัดการได้โดยง่ายนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของแท้งแล้วก็ support ที่ในตอนนี้เนี่ยอาจจะมีตัวเลือกไม่เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเหมือนถูก fix ให้จะต้องเลือกใช้เพียงแค่ 2 ตัวละครนี้ก่อน เริ่มต้นกันที่ตัวละครแรกนะครับ นั่นก็คือแท้งอย่างดานี่ตัวละครนี้เนี่ยต้องบอกตามตรงนะครับว่าไม่ได้เป็นแท้งที่ดีมากนัก หลักๆเนี่ยอาจจะใช้งานได้ดีใน PVP โหมด แต่ว่าในโหมดอื่นๆ โดยเฉพาะ Dream Realm หรือว่าโหมดสู้กับบอสเนี่ยทำหน้าที่ได้ไม่ดีมากนัก ส่วนเฮวินเองถ้าเทียบกับ support ตัวอื่นๆแล้วอาจจะโดดเด่นในเรื่องของการฟื้นฟูพลังชีวิต ที่เรียกได้ว่าทำได้ดีเป็นอันดับต้นๆเลย อีกทั้งก็มีความสามารถในการที่จะลบล้างสถานะที่ผิดปกติออกจากตัวละครที่อยู่ในทีมได้ แต่ข้อเสียก็คือไม่ได้มีความสามารถอื่นๆเพิ่มเติมนอกเหนือจากในเรื่องของการฟื้นฟูพลังชีวิตเลย อย่าง support ของสังกัดอื่นๆเนี่ยเขายังมีความสามารถในการที่จะ boost damage ให้กับทีม หรือว่าทำให้ทีมเนี่ยได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีลดลง ดังนั้นหากใครที่จะปัก main หรือว่าชื่นชอบที่จะเล่นเฉพาะตัวละครจากสังกัด Wilder เท่านั้นก็ต้องทำใจไว้ด้วยนะครับว่าในส่วนของแท้งกับ support นั้นอาจจะไม่ได้เป็นตัว top tier เหมือนกันกับสังกัดอื่นๆ ซึ่งก็อาจจะต้องรอตัวละครในอนาคตที่มีความสามารถที่น่าสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นกว่านี้อัปเดตเข้ามา ทีนี้นะครับเรามาดูอีกหนึ่งทีม นั่นก็คือทีมที่เน้นสร้างความเสียหายเวท โดยตัวละครหลักที่เราจะเอามาเป็น main DPS เนี่ยจะไม่ได้มีแค่ตัวเดียวเหมือนกันกับทีมกายภาพแล้วนะครับ เพราะว่าในทีมนี้เนี่ยมีตัวที่สามารถสร้างความเสียหายได้สูงถึง 3 ตัวด้วยกัน แต่นั้นไม่ได้หมายความว่าเราจะใส่ตัว main DPS มาเป็นจำนวน 3 ตัวแต่อย่างใดนะครับ ต้องอธิบายแบบนี้ครับว่าทั้ง 3 ตัวละครนี้เนี่ยต่างก็มีความสามารถโดดเด่นในโหมดที่แตกต่างกันออกไป บางโหมดตัวที่เราตั้งใจจะเอามาเป็นตัว sub DPS ก็กลายเป็นตัว Main DPS ซะอย่างนั้นครับ ซึ่งทีมนี้เนี่ยจะมีตัวละครที่เรียกได้ว่าเป็นแกนกลางของทีม นั่นก็คือไบรอันนั่นเอง เป็นตัวละครประเภทพลธนูนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายด้วยตัวเลข damage ก้อนใหญ่ แต่ว่าจะเป็นการสร้างความเสียหายต่อเนื่องด้วยการโจมตีปกติ ไปพร้อมๆกับการเรียกนกออกมาช่วยโจมตีครับ ซึ่งลักษณะการสร้างความเสียหายเนี่ยจะเป็นการโจมตีเวทนะครับ ดังนั้นตัวละครที่เราจะเอามา combo ร่วมกันเนี่ยก็จะต้องทำให้การสร้างความเสียหายเวทเนี่ยดีได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งตัวละครแรกนะครับที่ผมจะเอามา combo ด้วยนั่นก็คือเอรอนครับ ตัวละครนี้นอกจากจะมีความสามารถในการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ยังสามารถที่จะรวบศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบเนี่ยเข้ามารวมอยู่ในจุดเดียวกันได้แล้ว ก็ยังมีความสามารถโดดเด่นอีกหนึ่งอย่างครับ นั่นก็คือสามารถที่จะลดพลังป้องกันเวทของศัตรูลงได้ทำให้ตัวละครที่มีลักษณะการสร้างความเสียหายเวททั้งหมดที่อยู่ในทีมเนี่ยสามารถที่จะสร้างความเสียหายกับศัตรูตัวนั้นได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนอีกหนึ่งตัวละครที่จะขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือปาริสาครับ ตัวละครนี้เนี่ยเรียกได้ว่าถูกออกแบบมาให้สามารถเอามาใช้งานร่วมกันกับไบรอันเนี่ยได้เป็นอย่างดี อย่างแรกเลยก็คือไบรอันเนี่ยไม่ค่อยจะโดดเด่นนักในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง ซึ่งปาริสาเนี่ยก็มีความสามารถในการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง จึงสามารถที่จะมาปิดจุดบอดตรงนี้เนี่ยได้เป็นอย่างดี ส่วนอีกหนึ่งความสามารถเนี่ยเอาไว้ใช้ในการ sup ทีมครับ ซึ่งถ้า buff นี้ไปลงไบรอันเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์เป็นอย่างมาก นั่นก็คือพฤกษาบันดาลใจ โดยความสามารถนะครับก็คือจะช่วยเพิ่มความเร็วในการโจมตี แล้วก็ยังจะทำให้การสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกตินั้นรวดเร็วได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น อย่างที่บอกไปครับว่าไบรอันเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกติ ดังนั้นมันจึงสามารถ combo ร่วมกันได้เป็นอย่างดีนั่นเอง ทั้งนี้นะครับก็อาจจะมีคนสงสัยว่าแล้วตัวละครใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาอย่างลิลิเมเนี่ยน่าจะเอามา combo ร่วมกันกับตัวละครอะไรที่อยู่ใน Wilder ได้บ้างนะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่าส่วนตัวเนี่ยผมยังไม่ได้มีโอกาสได้หยิบตัวละครนี้มาใช้งานจริงๆจังๆนะครับ อีกทั้งด้วยความที่ตัวละครนี้เนี่ยเพิ่งอัปเดตเข้ามา เพราะฉะนั้นเราก็เลยยังไม่ได้เห็นความสามารถแบบครบทุกด้าน ตั้งแต่การใช้งานจริงในทุกโหมด รวมไปถึงความสามารถหลังจากที่ทำการอัปเกรดไปในระดับที่สูงเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่เบื้องต้นเนี่ยก็สามารถคาดการณ์แบบง่ายๆได้ครับ ด้วยความที่ลิลี่เมย์นั้นเป็นตัวละครที่มีลักษณะการสร้างความเสียหายแบบเวทนะครับ ดังนั้นเราจึงสามารถที่จะหยิบมาใช้งานร่วมกันกับทีมเวทได้ อย่างเอรอนเนี่ย combo ร่วมกันได้อย่างแน่นอนครับ ส่วนพลิสาเนี่ยต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะด้วยความที่ลิลี่เมย์นั้นไม่ได้เป็นตัวละครประเภทพลธนู อีกทั้งถ้าเราจะใส่ร่วมกันกับเอรอนเนี่ยเท่ากับว่าทีมจะมี Rogue 2ตัว ซึ่งตั้งแต่เล่นเกม AFK Journey มาเนี่ยผมยังไม่เคยจัดทีมโดยการเอา Rogue 2ตัวเนี่ยเข้าไปใส่ในทีมเดียวกันเลย แต่ก็นั่นแหละครับนี่อาจจะเป็นข้อยกเว้นเพราะว่าลิลี่เมย์นั้นมีลักษณะการสร้างความเสียหายแบบ mid range ที่อาจจะไม่ได้ไกลเทียบเท่ากับพลธนู แต่ว่าก็น่าจะพอเอามาใช้งานทดแทนกันได้ ส่วนตัวเนี่ยเท่าที่อ่าน skill ผมรู้สึกว่าลิลิเมย์นั้นน่าจะเหมาะกับการเอาไปใช้ใน PVP โหมดเพราะว่ามีความสามารถในการขัด skill ศัตรูซึ่งโดยปกติแล้วความสามารถนี้จะเอาไปใช้กับพวกบอสไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่าแบบนี้ก็แล้วกันครับ ถ้าผมมีโอกาสได้หยิบลีลีเมมาใช้งาน และสามารถที่จะเล่นจนชำนาญแล้ว เดี๋ยวผมจะมาทำไกด์รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับลีลีเมเนี่ยให้ดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของการจัดทีม Mono Wilder ก็หวังว่าจะถูกใจ main สังกัดนี้กันนะครับ สุดท้ายก่อนจะจากกันไป หากใครที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในส่วนไหน รวมไปถึงใครนะครับที่ main สังกัดนี้เหมือนกัน และอาจจะมี trick ในการจัดทีมด้วยตัวละครอื่นๆ นอกเหนือจากที่ผมนำเสนอไป ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ